พิธาย้ำสิ่งสำคัญตอนนี้คือสัจจะไม่ใช่เสียสละเชื่อใจไม่โดนเทแม้มีกระแสบีบไม่ให้ร่วมตั้งรัฐบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกสิบหก ช่วงสายที่ผ่านมานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยสามสสก้าวไกลจันทบุรีทั้งสามเขตเดินทางพบปะมวลชนด้อมส้มในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีโดยใช้พื้นที่ ของร้านสัมพันธ์การค้าบ้านเขาหอมตโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีโดยบรรยากาศได้มีบรรดามวลชนด้อมส้มกว่า ห้าถึงหกศูนย์ศูนย์ คนเดินทางมารอต้อนรับและให้กำลังใจนายพิธาและสสก้าวไกลกันอย่างคึกคัก ระหว่างขึ้นปราศัยนายพิธากล่าวถึงจุดมุ่งหมายการเดินทางมาในครั้งนี้ว่าถึงแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งให้ยุติบทบาทหน้าที่สสแต่ตนเองและสสก้าวไกลยังคงเดินหน้าสานต่อการทำงานตามเป้าประสงค์ของ นโยบายพรรคก้าวไกลซึ่งในส่วนของจันทบุรีโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนซึ่งเป็นพื้นที่ของนสยันทิชา บัวเผื่อนสสก้าวไกลเขตสามจะเร่งเดินหน้าสร้างโครงการประปาสาธารณูปโภคให้ครอบคลุมทุกครัวเรือน ตลอดจนเรื่องการแก้ปัญหาภัยแล้งและช้างป่าที่จะต้องเร่งดำเนินการให้โดยเร็ว ทั้งนี้เพื่อให้สมกับความตั้งใจของกว่า สี่แสน คะแนนเสียงของชาวจันทบุรีที่มีให้กับก้าวไกล ในส่วนเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเมื่อถามว่ามีความพยายามให้พรรคก้าวไกลเสียสละจากการเป็นพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนั้นนายพิธากล่าวว่าคิดว่าตอนนี้คุณค่าที่สำคัญก็คือที่สัจจะไม่ใช่เสียสละคือสัจจะที่เคยให้ สัญญากับพี่น้องประชาชนไว้ตามที่เขาคาดหวังถ้าเรารักษาสัจจะที่ให้กับประชาชนไว้ก็ไม่มีใครต้องเสียสละเพราะเป็นไปตามกฎกติกาที่มันมีอยู่ตามครรลองการเมืองปกติเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าให้เสียสละเหมือนเอา คะแนน สิบสี่ ล้านเสียงไปเทกระจาดและทำให้ประชาชนผิดหวังถึงตอนนั้นต้องยึดสัจจะให้มั่นและยึดหลักการให้มั่นมากกว่าการที่มองว่าใครควรจะเสียสละหรือไม่เสียสละแต่เอาหลักการปกติที่ควรจะเป็นเป็นตัวตั้ง นายพิธากล่าวด้วยว่าหลังจากที่ส่งไม้ต่อให้ทางพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลยังยืนยันเชื่อใจการทำงานของเพื่อไทยและอีกแปดพรรคร่วมโดยหากยังรวมกันเหนียวแน่นและยืนยันในหลักการเชื่อว่าจะ สามารถดึงพรรคการเมืองอื่นเข้ามาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลได้มากขึ้นไม่ได้มองว่าถูกบีบหรือถูกดันแต่ให้เราใช้หลักการและเหตุผลค่อยๆดึงให้เข้ามาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลตามที่ควรจะเป็นจึงยังเชื่อใจเพื่อไทยที่จะใช้ทุก วิธีทางในการยึดสัจจะที่เคยให้ไว้กับประชาชนและก้าวไกลทำให้การตั้งรัฐบาลเดินหน้าได้ ในส่วนเรื่องที่อีกหลายพรรคการเมืองมีความต้องการให้ก้าวไกลลดเพดานหรือถอยการแก้กฎหมายหรือเรื่องอื่นๆนั้นอยู่ที่รายละเอียดซึ่งต้องให้เกียรติเพื่อไทยที่เป็นแกนนำตั้งรัฐบาลว่าที่ไปพูดคุยมาผู้ที่จะเข้ามา ร่วมมีความต้องการอะไรบ้างตรงตามที่วุฒิสภาเคยอภิปรายหรือไม่เพื่อลงลึกถึงรายละเอียดในการที่ก้าวไกลจะได้ตัดสินใจแต่ตอนนี้มีแต่เสียงจากคนรอบข้างทำให้การตัดสินใจยังไม่นิ่งจึงต้องรอทางเพื่อไทยอย่างเดียว ส่วนเรื่องที่มองว่าก้าวไกลถูกบีบหรือไม่จากการที่สามพรรคการเมืองที่เข้ามาคุยกับเพื่อไทยมีเจตนาทำนองว่าหากมีก้าวไกลอยู่จะเป็นอุปสรรคในการตั้งรัฐบาลนั้นตนเองไม่รู้สึกอะไรก็อย่างที่เคยพูดพูดไว้หาก แปด พรรคร่วมจับมือกันไว้ก็ไม่มีใครมาบีบก้าวไกลได้และยังจะสามารถดึงพรรคอื่นเข้ามาร่วมตั้งรัฐบาลได้อีกด้วย และจากการที่มีกระแสว่าเพื่อไทยได้เชิญรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐเจาะเข้ามาคุยถือว่าตรงตามมติ ของพรรคร่วมหรือไม่นายพิธาเผยว่าต้องรอทางเพื่อไทยกลับมาพูดคุยกับอีกแปดพรรคอย่างเป็นทางการจึงไม่กล้าให้สัมภาษณ์ข้อมูลที่ลงลึกไปกว่านี้จนณขณะนี้จึงยังมีความเชื่อใจเพื่อไทยเหมือนเดิม แม้ในเรื่อง ของการพูดคุยกับอีกสองพรรคทหารที่ดูเหมือนจะเป็นการผลักก้าวไกลออกจากการร่วมรัฐบาล จนขณะนี้ยังแค่เป็นการพูดคุยแต่ถ้าเป็นการเชื้อเชิญเข้ามาร่วมรัฐบาลจริงก้าวไกลคงอยู่ด้วยไม่ได้ใน สมการนี้หรือถ้าอยู่ด้วยก็ต้องไม่มีก้าวไกลแต่ณขณะนี้ถ้าจะพูดให้ชัดคิดว่าอยู่แค่ขั้นตอนเชิญให้มาพูดคุยไม่ใช่การเชิญมาร่วมรัฐบาลจึงต้องรอฟังความชัดเจนจากเพื่อไทย